สวัสดีครับ พบกับ GTfamilyxEV ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สัก 2 ปีนะครับ พูดถึง B SUV ไฟฟ้า 100% รุ่นที่มาทำตลาดในไทยยุคแรกๆเนี่ย ก็มียกตัวอย่างเช่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MG ZS EV BYD ATTO 3 ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นบุกเบิก เป็นรุ่นที่หลายๆ คนไปรอคิวจองตั้งแต่เช้ามืดกันเลย ถ้ายังจำกันได้นะ จากนั้นเป็นต้นมา BYD ATTO 3 ก็ได้รับความนิยมมาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าครองจ่าฝูงมาอย่างยาวนานนะครับด้วยความที่เป็นรถที่ดี ออปชั่นเต็ม น่าใช้มากในราคาที่เหมาะสม แต่ไม่อีกต่อไปนะครับสำหรับปี 2025 นี้ การมาของรถคู่แข่งตัวฉกาจอีกหนึ่งรุ่นอย่าง deepal S05 ที่ว่ากันว่าสุดในทุกด้านดีที่สุดในจักรวาล B SUV ตอนนี้ แล้วแบบนี้ BYD ATTO 3 จะยังไหวไหมนะครับ ยังจะครองจ่าฝูงได้อยู่หรือเปล่า คลิปนี้อาจจะพาไปเทียบแบบไวๆ BYD ATTO 3 กับ deepal S05 รุ่นท็อป ใครสุดกว่าไปติดตามกันเลย เราเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ Model Year สำหรับทั้ง 2 รุ่นนะครับ บอกก่อนว่าปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่ประกอบจากโรงงานในประเทศไทยทั้งคู่เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ BYD ATTO 3 เนี่ยจริงๆแล้ว Model Year ของเขามาตั้งแต่นู่นเลยนะครับ ช่วงต้นปี 2022 นะครับ นับอายุโมเดลจนถึงปัจจุบันก็จะอยู่ที่ราวๆ 3 ปีครึ่งกันแล้วนะครับ ส่วน Deepal S05 นะครับ Model Year ของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ช่วงเดือนตุลาคมปี 2024 นับอายุโมเดลจนถึงปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งปีเท่านั้นเองนะครับถือได้ว่ามีความสดใหม่มากกว่า BYD ATTO 3 อย่างชัดเจน อย่างที่ 2 เทียบในเรื่องของดีไซน์หรือว่าการออกแบบ เริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับ BYD ATTO 3 เนี่ยจริงๆมาในทรงตัวถังแบบ SUV นะครับคอนเซปต์ในการดีไซน์ก็จะเป็นไปในแนวซีรีส์ราชวงศ์นะโดยที่ชื่อภาษาจีนของเขาคือ BYD หยวน Plus นะครับด้วยคอนเซปต์การออกแบบด้านหน้าเนี่ยจะมาเป็นลักษณะของหน้ามังกรนะ Dragon Face นะครับจุดเด่นเขาคือไฟ Daytime Running Light ที่จะมาในแนวลักษณะแบบเป็นโหนดมังกรนะส่วนท้ายรถก็จะเป็นลักษณะไฟท้ายแบบคาดยาวเด่นๆทำให้ดูรวมๆแล้วเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างจะสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับภายนอกของ BYD ATTO 3 ถัดมานะครับ Deepal S05 จะมาในตัวถังทรง SUV เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่คอนเซปต์ของการออกแบบเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Aircraft Space หรือว่าจะเป็นแบบยานอวกาศอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยภาษาการดีไซน์ของเขาจะมีความสวยเรียบหรูนะครับ แอบมีความคล้ายคลึงรุ่นพี่ของเขาอย่าง Deepal S07 เพียงแต่ว่าจะมีความมนมากกว่านะครับ รุ่นพี่เขาจะทรงเหลี่ยมมากกว่า ส่วนด้านท้ายรถนะครับจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบคาดยาวเช่นเดียวกันค่อนข้างจะสวยเรียบหรูนะฮะมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นไฟสวยๆเด่นๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนรุ่นพี่เขานะ Deepal S07 นะครับ ดูรวมๆแล้วเนี่ยในเรื่องของดีไซน์ภายนอกผมมองว่า Deepal S05 สวยกว่าดูโมเดิร์นกว่าอย่างชัดเจน มาถึงเรื่องการออกแบบภายในนะครับ BYD ATTO 3 เนี่ยแน่นอนว่าแนวทางในการออกแบบจะเป็นลักษณะออกไปทางสไตล์จีนนิดนึงนะมีความเป็นแฟนตาซีหลากหลายคอนเซปต์รวมอยู่ในรถคันเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมัดกล้ามนะเรื่องของฟิตเนสมีเครื่องดนตรีนะครับมีคันโยกเครื่องบินรวมไปถึงบางส่วนเนี่ยจะมีเป็นลักษณะแบบซีรีส์ท้องทะเลนิดๆนะส่วน Deepal S05 นะครับจะออกมาในแนวแบบสวยเรียบหรูเลยนะครับดูดีมากๆเลยสั้นๆจบเลยแค่นี้จริงๆนะครับก็ดีไซน์ภายในเนี่ยมองว่า Deepal S05 กินขาดเลยนะครับผมค่อนข้างจะสวยงามโดดเด่นกว่าอย่างชัดเจนนะครับถัดมาเป็นเรื่องของขนาดมิติตัวถัง BYD ATTO 3 นะครับมาพร้อมความยาว 4.45 เมตรนะครับกว้าง 1.87 สูง 1.61 ฐานล้อเนี่ยยาว 2.72 เมตรระยะ Minimum Ground Clearance นะครับอยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรนะส่วน Deepal S05 นะครับยาวกว่านะอยู่ที่ 4.62 กว้าง 1.9 สูง 1.6 ฐานล้อเนี่ยยาวถึง 2.88 เมตรกันเลยนะครับส่วน Minimum Ground Clearance นะครับอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตรนะครับรวมๆก็คือ Deepal S05 ยาวกว่าอย่างชัดเจนเลยอย่างถัดมานะครับเทียบเรื่องของการลงทุนแล้วก็ความยั่งยืนที่จะทำตลาดในประเทศไทยนะครับเริ่มต้นที่ BYD นะครับได้ทำการตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยเริ่มผลิตมาแล้วนะครับเกือบจะ1ปีแล้วนะครับด้วยเนื้อที่ของโรงงานเนี่ยขนาด600ไร่นะครับลงทุนเป็นจำนวนเงินคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านบาทนะครับส่วนกำลังการผลิตเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสูงสุดเนี่ยทำได้ 150,000 คันต่อปีส่วนฉางอันนะครับจริงๆก็ลงทุนในการสร้างโรงงานในบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเพิ่งเริ่มผลิตได้ไปประมาณเดือน 2 เดือนนี้เองนะครับโดยพื้นที่ของโรงงานเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด250 ไร่เงินลงทุนนะครับ 8,800 ล้านบาทกำลังการผลิตเนี่ยเคลมไว้ว่าทำได้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 คันต่อปีนะครับดูเรื่องของความยั่งยืนการลงทุนเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับ BYD แอบข่มอยู่นิดๆนะครับถัดมาพามาดูในเรื่องของแพลตฟอร์มกันบ้างนะครับ BYD ATTO 3 นะครับสร้างบนแพลตฟอร์ม e-platform 3.0 เป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้า 100% นั่นแหละนะครับที่มีการติดตั้งแบตเตอรี่แบบ Cell to Body นะส่วน Deepal S05 นะครับสร้างบนแพลตฟอร์ม EPA1 Platform นะครับก็เช่นเดียวกันเลยครับคล้ายๆกันคือเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีการติดตั้งแบตเตอรี่แบบ Cell to Body เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของแพลตฟอร์มถือได้ว่าสูสีนะครับดูดีทั้งคู่ส่วนในเรื่องของ suspension หรือว่าระบบรองรับการสั่นสะเทือนนะครับ BYD ATTO 3 นะครับด้านหน้าจะให้มาเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Multi Link Deepal S05 ก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Multi Link นะครับมาดูในเรื่องของเทียบราคาขายที่ไทยกับราคาขายที่จีนกันมานะครับเริ่มต้นกันที่ BYD ATTO 3 ราคาที่ไทยเนี่ยตัวท็อปตอนนี้ขายอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับส่วนราคาจีน 660,000 บาทบวกมาอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับคิดเป็นบวก 21% ส่วน Deepal S05 นะครับราคาที่ขายในไทยเนี่ยรุ่นท็อปอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับราคาจีนเท่ากันเลยนะครับ 660,000 บาทบวกมาอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับคิดเป็นบวก 36% ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยก็มองว่า BYD ATTO 3 ชนะไปนะครับพามาดูในเรื่องของระบบช่วยขับอัจฉริยะหรือว่าพวกระบบ ADAS นะครับจริงๆแล้วมีมาให้ทั้งคู่เลยนะครับเพียงแต่ว่า Deepal S05 เนี่ยจะดูเหนือกว่าในหลายๆออปชันนะครับซึ่งเพื่อนๆที่สนใจในรายละเอียดเนี่ยสามารถกดหยุดดูได้เลยนะครับจะยกตัวอย่างในบางออปชันที่ Deepal S05 เหนือกว่า BYD ATTO 3 นะครับในเรื่องของระบบช่วยขับนะก็จะมีระบบ RSIO นะครับคือระบบที่นำรถเข้าออกช่องจอดในแนวตรงจากระยะไกลนะมีระบบ DVR นะครับบันทึกวิดีโอขณะขับขี่รอบทิศทาง 360 องศาเลยมี Sentry Mode นะครับโหมดเฝ้าระวังมีโหมด ROM นะครับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะครับก็มีระบบ AVAS นะครับคือเสียงเตือนคนภายนอกขณะที่รถเนี่ยขับขี่ในความเร็วต่ำมีระบบช่วยตรวจจับป้ายจราจร TSR นะครับมีระบบ OSW ระบบช่วยเตือนความเร็วเกินกำหนดนะครับระบบ SEW นะครับช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนขณะเปิดประตูนะแล้วก็มีระบบ TJA นะครับระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำด้วยก็ในเรื่องของระบบช่วยขับอัจฉริยะหรือว่า ADAS เนี่ย Deepal S05 ชนะไปถัดมามาดูในเรื่องของขุมพลังกันบ้างนะครับขุมพลังขับเคลื่อนนะ BYD ATTO 3 นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าขนาด150 กิโลวัตต์นะ201 แรงม้าแรงบิด310 นิวตันเมตรอัตราเร่ง0-100เนี่ยอยู่ที่ 7.3 วินาที top speed นะครับตามสเปคเนี่ยเคลมไว้อยู่ที่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วน Deepal S05 นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวเช่นเดียวกันนะแต่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับอยู่ที่175 กิโลวัตต์แรงม้าเยอะกว่านะครับ238 แรงม้าแรงบิด320 นิวตันเมตรอัตราเร่ง0-100เนี่ยอยู่ที่ 7.3 วินาที top speed นะครับทำได้อยู่ที่180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนมองว่า Deepal S05 ดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยถัดมาเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางในการวิ่ง BYD ATTO 3 รุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ LFP นะครับที่เป็น Blade แบตเตอรี่นะครับก็ขนาดของแบตเนี่ยจะอยู่ที่ 60.48 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC Deepal S05 มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ LFP เช่นเดียวกันขนาดของแบตเนี่ย 56.1 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้อยู่ที่ 470 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับในเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางในการวิ่งเนี่ยผมมองว่าสูสีกันมาต่อที่ในเรื่องของการชาร์จไวแบบ DC BYD ATTO 3 นะครับรองรับการชาร์จไวสูงสุดเนี่ยด้วยกำลัง 88 กิโลวัตต์นะครับพูดให้นึกภาพเพิ่มเติมคือชาร์จจาก 30-80% เนี่ยภายใน 30 นาที ส่วน Deepal S05 ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 151.5 กิโลวัตต์นะครับชาร์จจาก 30-80% เนี่ยใน 15 นาทีนะครับในเรื่องของการชาร์จไว DC เนี่ย Deepal S05 กินขาดเลยนะครับ เหมือนรถคนละ gen เลย มาดูในเรื่องของออปชันฟีเจอร์เด่นๆกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วนะครับ Deepal S05 ดูดีกว่าเหนือกว่า BYD ATTO 3 อย่างชัดเจนนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเราจะพาไปดูออปชันของ Deepal S05 ที่เหนือกว่า BYD ATTO 3 นะ เริ่มต้นกันที่ Deepal S05 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ frunk นะครับขนาดใหญ่มากเลยนะครับ จุได้ถึง 159 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ มีระบบ Head Up Display มาให้ มาพร้อมกับประตูแบบไร้ขอบนะ มือเปิดมือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบซ่อนแนบไปกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยสามารถปรับองศาแบบอัตโนมัติเมื่อถอยหลังได้ด้วยนะฮะมาพร้อมกับกระจก panoramic แบบ glass roof นะครับหรูๆแบบนี้เลย เบาะหนังสังเคราะห์พร้อมรูระบายอากาศนะ เบาะคนขับเนี่ยปรับด้านหลังได้แบบไฟฟ้า 2 ทิศทางนะครับ แล้วก็มีที่รองขามาให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ 2 ทิศทางเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบจดจำตำแหน่งเบาะคนขับและคนข้างคนขับด้วยนะ และมาพร้อมกับระบบ Easy Entry Exit นะครับ หรือว่าการเข้าออกตัวรถที่แสนจะง่ายนั่นเองนะครับ คือเบาะมันจะเลื่อนถอยหลังเพื่อต้อนรับเราเวลาขึ้นรถ แล้วก็จะเลื่อนถอยหลังตอนที่เราจะลงรถนั่นเองนะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเทียบแบบไวๆระหว่างรถ 2 รุ่นนี้นะครับ BYD ATTO 3 กับ Deepal S05 ในรุ่นท็อปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถคนละ gen เลยก็ว่าได้นะครับ พอดูสเปคโดยรวมแล้วเนี่ย BYD ATTO 3 สู้แทบไม่ได้เลยนะครับ ยกเว้นในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างเดียวนะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจจริงๆนะครับว่า BYD เองเนี่ยจะแก้เกมยังไงนะครับใน segment ที่เป็น B SUV นะครับและคาดว่าในระยะเวลาอันใกล้ภายในปี 2025 นี้จ่าฝูงน่าจะเปลี่ยนมืออย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ Deepal S05 นี่แหละนะครับ ขึ้นอยู่กับฉางอันแล้วแหละนะครับว่าจะรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เริ่มต้นจากการส่งมอบรถให้ทันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของคุณภาพ และรวมไปถึงเรื่องสำคัญคือบริการหลังการขายต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจาก GTfamilyxEV คลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันเหมือนเช่นเคยนะครับชาวช่องคิดเห็นยังไงยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนี้ชอบรุ่นไหนเลือกรุ่นไหนยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแอดรออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยนะครับหากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ